สวัสดีครับปิยะพลรถบ้านครับ วันนี้นำเสนอครับ ตัว อีซูซุ ดีแม็ก หัวเดียวนะครับ เป็นตัวเจ้าขลามตัดนะครับ หัวเดียวครับ ปี สองห้าสี่เก้า ห้าศูนย์นะครับ เป็นโฉมศูนย์เจ็ดนะโฉมข้าวหลามตัดนะครับ ขับทางไกลจากเชียงใหม่ถึงขอนแก่นนะครับความร้อนหน้าน้ำปกตินะครับแอร์เย็น คอกผมใส่ให้เรียบร้อยนะครับคอกใส่ให้นะครับ แต่ในเล่มไม่ได้ ไม่ได้ลงเล่มนะครับ คอกไม่ได้ลงเล่มครับ พอดีคอกอยู่ร้านนี่ จับใส่ให้เลยเป็นเด็กจับหนาๆเลยนะครับ เครื่องดีนะครับแอร์เย็นภาษีเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีหกเก้าเลยนะครับ ตัวนี้ภาษีหกเก้า เป็นเครื่องคอมนะครับเป็นเครื่องคอมนะครับ ยางดีครับช่วงล่างแน่นนะครับ ระบบไฟออกครบนะครับ วิ่งจากเชียงใหม่ถึงขอนแก่นเรียบร้อยนะครับ แอร์เย็นฉ่ำๆนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เป็นแอร์กลมนะครับแอร์กลมโฉมข้าวหลามตัดนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีคว่ำไม่มีหงายนะครับ ไม่มีตะแคงไม่มีพิงนะครับ ตัวนี้นะครับ รถได้เดิมนะครับ ได้เดิมบางนะครับ เดิมบางนะครับ ไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับรถไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับ ขึ้นประตูก่อนเลยไม่มีพ่นไม่มีไอนะครับเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถจอดบ้านเรานาดีอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ สนใจสอบถามนะครับศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สาม แปดนะครับ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สาม แปดครับ ราคาตั้งไว้ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับราคาสภาพนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับ รับประกันการโอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ หัวตัวนี้ยกได้นะหัวยกได้นะครับตัวนี้ หัวยกได้อ่าหัวยกได้ครับตัวนี้ แถมไปพร้อมคอกเลยนะครับราคานี้ไปพร้อมคอกนะครับรับประกันการโอนนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับสนใจติดต่อศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง สาม แปดรถจอดบ้านเราในอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับโอเคครับสวัสดีครับ